ມາແຕ່ຮ້ານຄ້າ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ມາແຕ່ຮ້ານຄ້າ ເຮົາໄປຊື້ອັນນີ້.
ຊື້ຫຍັງ?
ຊື້ຂະໜົມຊື້ນົມມາບຳລຸງຕົວເອງ. ແມ່ໂຕຢູ່ພຸ້ນເດ້ ແມ່ໂຕຢູ່ພຸ້ນເຮີ້ຍ. ເຮົາໃຫ້ແມ່ໂຕລະ ໃຫ້ແມ່ລະ. ເອົາເຮີ້ຍຈ່ອຍ ບໍ່ມີຢູ່ໃນບໍ່ລົດ. ເອົາ ໃຫ້ແມ່ລະ ລາວໄປຮ້ານຄ້າ ລາວໄປຊື້ໜັງເຂັມ.
ເອົາ ເອີ ກິນໂລດເຮີ້ຍ.
ໂອ້ ກິນແບ່ງກັນກິນ.
ແມ່ ຂອບໃຈ
ໄດ້ມັດອາເມລິການະ.
ໂອ້ຍ ອາເມລິກາຄົນລະສາມສີ່ຫ້າມັດ.
ເຮັດຫຍັງຫັ້ນ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ລ້າງຖ້ວຍ.
ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານ. ກະອັນນີ້ຍາວເນາະ. ເອີ ເຮັດຫຍັງກິນນີ້? ເອີ ສະເພາະອີ່ແມ່ລາວໄປຊື້ໜັງກິນນີ້. ທາງລາວຍັງບໍ່ມາ. ເອົານົມໃຫ້ລາວ ຂະໜົມຄົນລະຢ່າງແລ້ວກໍ
ລາຕິດແທ້.
ຮະ?
ວ່າຂະໜົມເຂົາວ່າ
ຄືໜ້າໃສຂຶ້ນບໍ່ວະ?
ທາແປ້ງ ແລ້ວເອີຍ ເຮົາກໍມາຫາ ຫາກະລົກກ້າສີ່ຫ້າມັດ ດຳກ້າຫຍາບເດ້ ມຶງກໍໄປດຳນາຕໍ່ອີກ.
ມຶງໄປດຳນາຕໍ່.
ໂທໄປຕິ.
ເຮົາເຈັບກະເພາະ ເຮົາຢ້ານອົດເຂົ້າບໍ່ໄດ້.
ອ້າວ
ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄປອັນນະ ຫາໝໍ ຫາໝໍ ໄປສີດຢາເຂັມໜຶ່ງ.
ໂອ້ ບໍ່ເຈັບຕິ?
ເຈັບມາແລ້ວເນາະ.
ສູ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນັ້ນເບິດມື້ເບິດເວັນ ແຕ່ພອງທ່ຽງ ແຕ່ເຊົ້າພອງທ່ຽງ.
ບໍ່
ມື້ໄດ້ເບິດມື້ ມື້ນີ້
ວັນເທົ່າໃດ?
200 ມື້.
ອໍ
ກະເອກະສີດຳພັກຊື້ຄາພັກຄາເບີນີ້ແຫຼະ.
ໃສ່ຫອຍ
ໃສ່ຫອຍບໍ່ນີ້? ເອີ
ຢູ່ມາແລ້ວ ກະເທົ່ານັ້ນຕົວບໍ່?
ບໍ່ ຫາກໍໄດ້ປະມານຂໍ້ມືໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ໝູຈົນດຳຢູ່ເອີຍ.
ໝູຈົນດຳແລ້ວ.
ໝູເບິດຫາຕາ ທັງຫາຂານີ້. ມື້ນີ້ໄປໃສມາມື້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ຢູ່ເຮືອນບໍ່ນ້ອຍ.
ຢູ່ເຮືອນບໍ່ນ້ອຍ.
ເອີ ລົງຄລິບຈັກມື້?
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ລົງຄລິບຈັກ
ສອງຄລິບ.
ສອງຄລິບ ສາມສີ່ຄລິບ.
ໂຕນີ້
ສາມສີ່
ສາມສີ່ຄລິບແລ້ວ. ເກັ່ງແທ້.
ຖ່າຍລົກກ້າແດ່ ຕອນກິນເຂົ້າແດ່ ຕຳຫຸ່ງແດ່.
ເອີ
ມັນກໍຊິຖ່າຍດຳນາລົງ. ມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ຄລິບດຽວ ມື້ໃຜລົງ ມື້ນີ້ເຮົາຖ່າຍມື້ນີ້ ມື້ນີ້ຊິລົງ.
<coughs> เขาจ้างมัด 2 บาทพี่น้อง บ้านเฮา
มัดละ 2 บาท กล้านะ โลกานะ โลกานะมัด 2 บาทบ่ เออ
2 บาทพี่น้อง
มัดละ 2 บาทพี่น้องเอ้ย
แม่น แต่ผู้ลางคนนั้นเขาสิจ้างคู่ 3 บาทพี่น้องเนาะ เนี่ยผู้ลางคนนะ คู่ 2 บาท ผู้ลางคนก็ โลกาก็คู่ 5 บาท ลางคนนะพี่น้อง ไปโลกาน้ำพะนะ อาบเบิดมื้อเลยพี่น้อง มากับลุงสูงเลย
ไปโลกาน้ำบ่ทันได้อาบนางวะ
เหม็นเหื่อพุ้น
แดดอยู่เฮ้ยมื้อนี้ ฮ้อนอยู่
โอ้ย แดดเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย โลกาเหื่อแตกเหื่อแตน
เออ มันฮ้อนเนาะ
ว้าย ฮ้อนๆ
กินได้ไหมขนมนะ นมนี่มันยังเย็นนี่ เพราะมันยังเย็นนะ
เออ คือมื้อเห็นเธอไปใส่มื้อน่ะ
มื้อใด
อ้าว มื้อซืนวะ เคยอุ้มไปก็มันบักน้อยนะ
อ๋อ น้องฮะ เออ ลูกบ่าวจ่อย
อุ้มตาแพนนั่นนะฮักนะ มันในคลิป เห็นในคลิป
เออ
กินข้าวแล้ว
ยัง
กินยัง
จักอีนางกำลังเฮ็ดอยู่ จักมันเฮ็ดหยังกิน
อ้าว พระทัดถ่ายคลิป
ใคร
เฮ็ดกินนั่นแหละ
เออ
เธอคือ
น้องหั่นแหละ
เออ ผู้ติดตามเท่าไหร่ล่ะ
1,000 ปลาย
ว่าไป
เออ โอ้ย มันสิยากแทงอันนั้นนี่นะ เอาลงไปนี่ เอาลงไปนี่ โอ้ เออ กะจิ้มลงไปโลดบัดนี้ โอ้ย มันหักอันนี้ หลอดมันนะหัก เออ
เออ 1,000 ปลายนี่
เออ
อ้าว เคยเห็นอีนั่น <laughs> ปลาดุกกาเมื่ออีนี่ก็ลูกไว้นะ
หลาน้อย
เออ อีหลาน้อยนะ อ้าว คนติดตามเท่าไหร่ โอ้ย คนติดตามก็เท่าไหร่วะ
100 ปลาย
100 ปลาย
100 ปลายตอนนี้ แต่โอ้ย เมื่อวานเขาฮอด 100 ซ้ำ
เออ
มันหากะตั้งช่อง
อ้าว หาสาวส่ง สาวส่งเฮ็ดให้ มาแถมเธอก็แซ่บนะ
เออ
อ้าว กว่าคือปากซอกแน่กว่า เออ มันก็เซย มันบ่กล้า
<laughs> มันบ่กล้า มันบ่กล้า
อ้าว ถ่ายคลิปคือบ่เว้าแน่ เออ ถ่ายแล้วเจ้าถ่าย ข้อยก็ถ่าย เออ เจ้าก็ถ่ายไปมุมหนึ่ง ข้อยก็ถ่ายมุมหนึ่ง ฉะนั้นบ่ให้เห็นกันว่า เออ เห็นกันนี่แหละ อ้าว คือบ่ถ่ายว่ะ มันก็ แล้วก็สิฝากช่องเจ้าเด้อซั่น อะไรหาบ่เว้า
มันบ่กล้า
แต่
มันท้องนะนะ
บ่
มันท้อง 3 เดือนปลาย 3 เดือนกว่า
เอาผัวคนไทย
บ่แล้ว ผัวในบ้านนี่เฮาแหละ
ไผว่า เขาจักคนในบ้าน
เด้มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินเบิดแล้วบ่นมนะ ยังอยู่
ยังไม่กิน
เออ
มาเก็บดอกไม้
เออ ก็ต้องเก็บหยังนะ
ดอกไม้
ดอกไม้ มาบูชาบ่
มาบูชา
อ๋อ บูชาให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีบูชาให้อยู่ดีมีแฮง เพิ่นว่าพี่น้อง
แม่ตก
แข็งแรงเด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง
แล้วอ้าว คือว่าผักซ้อมันเฮ็ดเสื้อ เอ็มบ่เจ้าว่ามันถือผ้าล่ะ
โอ้ย มันโลกาได้กว่า
คือ 19 มัดบ่
ท้องมันบ่ใหญ่นี่
อ้าว คือมันแปลว่าเบิ่งครับ
มันใส่เสื้อคลุมอยู่แล้ว
สองพ่อกับลูกพี่น้อง พ่อกับลูกมารับจ้าง อ้าว ผู้ใดเฮ็ดช่องให้เจ้า สาวทำทรง สาวแมว
น้าแมว เตรียมส่งนั่นแหละ เออ มันหากบ่ไป มันบ่ไปถ่ายคลิปแบบ มันบ่ไปนำคนดังอะนะ มันก็เลย
เออ เขาบอกว่ามัน
มันบ่กล้า มันอาย
ตื่นมากะรีวิวข้างเฮือน รีวิว ถ่ายไปโลด รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานะ
โตยังว่า FC หลายเนาะ
แม่น
บ่อึด แป๊บเดียวปืดโลดล่ะ
มันก็ถ่ายได้หนึ่งนะ อ้าว แบบ เอ้ย คือหัวแล้ว เบิ่งมันถ่าย มันก็บ่
ถ่ายโตอยู่ มันถ่ายโตอยู่
มันบ่ท้องเอวซะนะ
เออ
เออ มีถ่ายแบบพวกกินข้าว
เพราะพื้นอะเนาะพี่น้อง ช่องนางหลาน้อยเนาะ นางหลาน้อยเพิ่นบ่กล้าถ่าย
เอ้ย ก็ถ่ายไปเบิดเองนะ
รถค่ำมาส่งของ
ฮะ
นี่คือบ่กินขนมนี่ เขานำนี่ ห้องท้องไว้ก่อน
สองเทื่อนะ กินข้าว กินข้าวกะจ่อยคือเก่า
คนมันบ่อ้วนเนาะ แนวใดมันก็จ่อย เฮาคือกันแหละ
จ่อย
กินแนวใดก็จ่อย
แต่เฮ็ดเวียกหนักนี่พี่น้อง แต่เฮ็ดเวียกหนักคือเก่า จ่อย เฮ็ดให้ตุ้ยมันก็บ่ตุ้ยพี่น้อง ส่ำเก่า
หรือว่าเป็นเฮาบ่มีคู่นำนี่บ่ จั่งนั้นนะ ต้องหาคู่ครองบ่
ต้องหาคู่พี่น้อง
<laughs> ต้องหาคู่ครอง
แม่น
เนย
เออ
ต้องหาคู่ครอง จั่งสิอ้วนเนาะ
แม่นแล้ว อ้วนพี่น้อง
โตนี่สิเอาทางใดเฮ้ย
จ้า เอาซะสิไกลๆ พี่น้อง
เอาสิไกลๆ
เพิ่นคู่ เนื้อคู่มาเฮา
หาคู่ครองหน่อยเนาะ แม่น จั่งสิอ้วนนะ
สิอ้วน มากับโลกากับรุ่นสูงโลด ถ่ายคลิปลงแล้วก็เลยไปพุ้น ข้าวบ่เมื่อยบ่ เขาบ่
ตัวบ่เมื่อยอีหลีบ่
แข็งแรงคือเก่า
<laughs>
บ่พี่น้อง แต่ว่าเฮาเกิดมาพี่น้อง เพื่อลูกเพื่อเต้าเนาะ ลูกชาวนาเนาะ ต้องเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง
แม่น เฮาลูกชาวนา
ถ้าเฮาก็บ่ได้เฮ็ด เฮาก็บ่ได้กินข้าวพี่น้อง แม่น ถ้าเฮารับจ้างไปเรื่อยๆ ก็ซื้อข้าวกิน แม่นก็ชาวนา คือนางแต่ใส่แต่เงินว่าบ่ไหวพี่น้อง
<laughs>
บ่ไหวอีหลี ต้องหาพร้อมนะ ต้องหาซอยกันสิได้
เออ เฮาต้องหาซอยกันแล้วจั่งสิได้
แต่เก็บนั่นเก็บนี่ โอ้ย มันมาหลายหลายอย่าง
ต้องหาคู่ครองเลยมาหาซอย
เออ นั่นแหละ
มันจั่งสิได้หลาย
ถ้าตู้ทำนั้นคู่ครองซะ
<laughs> เอาใหม่ด้วย
ทำได้คู่เท่าพี่น้อง ให้ได้แฟนพี่น้อง
ให้ได้แฟนเพิ่นว่า
แม่น
มันจึงได้คู่ครองพี่น้อง
ให้เนื้อคู่ซั่นๆ นะ เนื้อคู่ซะ คือบ่บ่ก็บ่มีหั้นแหละ แล้วก็ดีคือกันพี่น้อง
นางอยากได้คู่ครอง นางได้เนื้อคู่
แม่น แต่สิตกไกล แต่สิตกไกลหรือบ่
จักสิตกไกลหรือไกลนางวะ คู่ครอง อันเนื้อคู่ของนาง
อยู่ไปพี่น้อง ถ้ามันมีเนื้อคู่ก็อยู่ไปนะ ไปใช่ ห้ามนู่นนะตาคือว่าห้ามนู่น จะไปดำนา
มื้อนะ
พอจะเดี๋ยวพี่น้อง
จักโมงเฮ้ย
มาไปจักโมงมาถึงไป เทื่อหน้าตื่นมาพี่น้อง หมู่ไปเบิดแล้ว คิดว่าไป 7 โมงอะ อ้าว ตื่นมาหากัน 7 โมงที่สิไปว่าเท่าไหร่ แต่เก่านั่งไปรับจ้างพี่น้อง แต่ว่า 8 โมงปลายไปนะ
ฟังเบิ่งอ่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นนั่นน้องเฮาสิไปอีนาง
เออ แม่ก็ปะกะยา ชวนพี่น้อง ถามผมว่าสิไปบ่
หน้านี่ตัว หน้าอันเตะนี่วะ
เด้ หน้าข้างเฮือนนั่นนี่ใกล้ๆ นี่ เจ้าเพิ่น มื้อเช้าได้ไปนำกัน เขาใช้ว่า อ้าว เขาซุปเปอร์คือมาโลกาเขาว่า
ซุปเปอร์สตาร์
อ้าว เขาว่า บ่มีค่าบัตรค่าเบอร์ว่ะ เห็นเมืองนั้นเศร้าว่าซั่น ซุปเปอร์ว่าซั่น อ้าว ซุปเปอร์บ่มีเงินได้ว่ะ
เออ
มันค่อยนะ เขาก็ติดตามตลอดได้ว่าซั่นเนาะ ติดตามออนไลน์ได้ว่า บอก
กินหนังบ่นะ
บอกว่า
อีแม่เรากินได้ยังนะ
บอกข้า ขอก็ติดตามคู่เศร้านะ ขอบใจหลายๆ ได้ว่า ขนาดติดตามอีกได้ว่า กะนะ กะอันนั้นแหละ ก็ได้ค่าบัตรค่าเบอร์นั่นแหละ
พอได้เลี้ยงไป
แม่น
ไปซุมื้อซุมื้อเนาะ
แม่น
พอได้เลี้ยงตัวเองแหละ
ถ้าเล่นกินไปสิเล่นปั๊บ ได้ปั๊บ บ่แม่นนะ ประมาณ 4-5 เดือนพอแล้ว
ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนเนาะ ทุกท่านเนาะ ที่คอยสนับสนุนเฮา ด้านเบิ่งคลิปเฮา แล้วก็เบิ่งโฆษณาเฮา นั่นแหละ ก็สนับสนุนอีกด้านหนึ่งเนาะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หลายๆ ท่านเนาะ
ขอบคุณทุกคนพี่น้องๆ
ขอบคุณหลาย
แม่น ประเทศนอกประเทศใน
ที่หยิบยื่นให้พวกเฮาเนาะ ให้มีชีวิตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບລົງພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເດີ.
ໄປເດີພີ່ນ້ອງ.
ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍເງິນທອງ ມັ່ງມີສຸຂະພາບ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສຳລັບໄກ່ພີ່ນ້ອງ.
ບ່າວໄກ່ສາວຈ່ອຍພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ຕິດຕາມ ແຕ່ FC ເກົ່າ ຫຼືວ່າ FC ໃໝ່ກໍຕາມ ໂດຍ ຕິດຕາມຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.